เจ้าสบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งประเพณีฟ้อนกลองยาวแห่ พบกันทางช่องบุญอ้วน ชาแนล ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์เด้อพี่น้อง มาเบิ่งว่าประเพณีบ้านเขาฟ้อนประเพณีเขาสิเป็นแบบใดไปเบิ่งนำกันเลย ให้ภาพบรรยายพี่น้อง ประเพณีบุญบ้านลำบองพี่น้องเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตที่ สปป.ลาว บ่เว้าหลายยายห่างให้ภาพบรรยายไปเบิ่งนำกันเลย สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าในโอกาสต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี ขอบใจพี่น้อง